พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเสนอตำน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะค่ะ นี่ก็คือปลาทูที่ยังไม่ได้แกะเนาะค่ะ แต่ว่าเวอร์ชันทอดเอาเด้อค่ะ มื้อนี้ทอดเนาะค่ะ ทอดบ่ต้ม ใส่ทอดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พริกขั่วเนาะค่ะเนาะ ทำถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ เทื่อใส่นั่นใส่นี่เขาก็สิหลายเติบอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ น้ำพริกปลาทู ต่อมาอันนี้ก็คือน้ำต้มสุกปลาร้าที่เราจะมากรองนะ เฮาก็สิกรองออกเนาะค่ะ เราจะไม่กินดิบนะคะ เราจะกรองเอาน้ำ ตั้งบ่ตรงเนาะค่ะ ส่วนผสมก็มีนี่แหละค่ะ มีพริกเนาะค่ะ พริกแดง พริกเขียว แล้วก็กระเทียม หอมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้มน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ให้เข้มข้นเนาะค่ะ แทบจะบ่ต้องเติมหยังเลย แต่ว่าคันรสผู้ใดมักเปรี้ยวก็บีบมะนาวเนาะค่ะ แต่ทางนี้เพิ่นบ่กินเปรี้ยวกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิถ่ายส่วนผสมให้พี่น้องเบิ่งก่อน บาดนี้ก็จั่งสิได้มาโขลกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนผสม น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เอาเป็นตัวๆ เลย แล้วก็มาต้มให้มันได้หลายเดือดเนาะ ไม่เอาจากขวด แล้วก็ปลาทูนี่ก็ประมาณสี่ตัวเนาะ แล้วก็พริกนั่นก็คั่วไว้เนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็สิเอาไปโขลกเนาะค่ะเนาะ จะไปโขลก มาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ น้ำพริกปลาทูเนาะค่ะเนาะ เอามาต้อนพี่ต้อนน้อง อึ๊บ เดี๋ยวก็จะแกะปลาทูก่อนเด้อค่ะ แกะปลาทูก่อน แล้วก็จะได้เอามาโขลกใส่กันเนาะค่ะ ให้มันเข้าเนื้อกันเนาะค่ะเนาะ พริกก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าผู้ใดมักกินเผ็ดก็ดำลงไปโลดเนาะค่ะ แต่ว่าส่ำนี้ก็สิพอดีละนะเนาะ สำหรับถ้วยย่อมๆ หนึ่งเนาะ อันนี้ก็น้ำปลาร้าหลายๆ เดือดค่ะ เอาแบบข้นบ่เอาใสค่ะ มันจั่งบ่ได้ปรุงหยังเลยค่ะ บ่ต้องใส่น้ำปลาอะไรเลยนะ ให้มันจบแค่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาทูก่อนเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะผ่านไปผ่านมา ผู้ที่มาชมคลิปให้ก็ดี ผู้ที่เข้ามาทักทายก็ดีเด้อ มีตั้งแต่ดีกับดีเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ